ครับ ตอนนี้คนนี้มาจากบ้านดงใหญ่หมู่ห้า มาตัดทรงผม ตาเอ็กหาผึ้งนะครับ ทรงนี้ทรงตาเอ็กหาผึ้ง
แล้ว
ตาเอ็กหาผึ้งนี่แกก็หาผึ้งมาเป็นอาชีพ เพราะอาชีพหาผึ้งของแกแกก็บอกว่าให้ลูกชายไปตัดทรงรังผึ้งให้อาจารย์อ้อนตัดให้นะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ผมผมผมก็เลยตัดให้ นี่เป็นรังผึ้งนะครับ ที่ตาเอ็กหาผึ้งมาแจกยายแปวยายแปวแกก็เป็นคนดี แกชอบได้กินผึ้งกับตาเอ็กครับนี่โทษนะครับ โทษนะครับ ที่ผมทำให้ดูนี่ทรงนี่ทรงตาเอ็กหาผึ้งนะครับเนี่ย ตาเอ็กแกจะเข้าใจผมดีว่าช่างอ้อนออกแบบมาได้ยังไงคำว่าดีไซเนอร์นี่เห็นอะไรมาก็เขียนเป็นแบบเป็นศิลปะได้นะครับ อันนี้นี่รังผึ้งนะครับนี่ตรงนี้คอนผึ้งอันนี้เขาเรียกคอนผึ้ง
โดนแล้วกู
เออนี่คอนผึ้งนะครับนี่อันนี้หัวน้ำนี่หัวน้ำผึ้งคนที่มาตัดนี่เขาก็เป็นคนดีเป็นลูกหลานของตาเอ็กแกก็สั่งมาว่าให้ตาอ้อนนี่ตัดทรงรังผึ้งวะดูนะครับ ทรงรังผึ้ง ครับ นี่ ดูนะครับทรงรังผึ้งอันนี้คือหัวน้ำ ผึ้งจะมีหัวน้ำ หัวน้ำนี่คือผึ้งที่เป็นที่เป็นน้ำผึ้งที่เอาไปผสมยาผสมอะไรกินได้นั่นแหละครับนี่ นี่ครับ ผมจะให้ดูชัดๆเลย
ก่อนไปบวช
ครับ
เออ
ไม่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 อันนี้คุณมาจากไกลนะครับนี่คนที่มาหารังผึ้งนี่มาจากนู่นน่ะแถวนิคมนู่นแถวบ้านโนนยอนู่น
ไปบวช
ครับไม่ใช่หรอกครับอันนี้เป็นผมออกแบบเองครับบวชนี่เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งครับ นี่ผมจะทำให้ดูนะครับ เขาเรียกทรงรังผึ้ง รังผึ้งนี่มันน่ารักจริงๆดูนะครับ ด้านหน้านี่เป็นหัวน้ำ อันนี้แม่ผึ้งกำลังบินอยู่
ก่อนไปบวช
ครับผมไม่ไม่บวชหรอกครับผมทำให้ทรงมาตรฐานเลยครับนี่ นี่ครับนี่ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมถ่ายภาพและทำคอนเทนต์เพราะทรงนี้ไม่ค่อยมีใครตัดหรอกครับนี่
อืม
ดูนะครับรังผึ้งนี่ ด้านหลังนี่จะเป็นรังผึ้ง ดูนะครับขอบคุณมากครับนี่รังผึ้งชัดๆเลยนะครับ สวัสดีครับ